ที่เพื่อไทยถูกถามเนี่ยคือภูมิใจไทยชัดเจน ท่าทีคือไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญสวสายสีน้ำเงินส่วนใหญ่ท่าทีชัดเจนไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญ
ไม่เอา
แต่เพื่อไทยเนี่ยเขาอยากแก้รัฐธรรมนูญเพราะเป็นนโยบายของเขาแต่ที่คนสงสัยเมื่ออยากแก้รัฐธรรมนูญทำไมไม่เข้าร่วมประชุมแสดงตน
เขาบอกว่าเล่นสองหน้าเหรอ เล่นสองหน้าขาหนึ่งเดินหน้าทำยื่นไปอีกขาหนึ่งไม่ร่วมสังฆกรรมเช่นเดียวกันใช่ไหม คุณแพทองธารยืนยัน
ไม่เหนือความคาดหมายครับภูมิใจไทย walk out เนี่ยไม่เหนือความคาดหมายนะจากที่ประชุมร่วมรัฐสภาพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่ใช่หน้ายางหลังยาง จุดยืนยังเหมือนเดิม
คือ
นะไม่แก้หมวด1และหมวด2จุดยืนเหมือนเดิม
จุดยืนเหมือนเดิมนี่ท่านนายกว่า
ครับ
แต่ตอนนี้แม้แต่ลุงอ้วนนะ
คุณภูมิธรรม
วันศุกร์เนี่ยนักข่าวก็ถามลุงอ้วนภูมิธรรม
ครับ
ว่าตกลงเพื่อไทยเล่นสองหน้าลุง
คือจริงๆจริงๆคุณลุง
อ้วนว่าไงนะ ลุงอ้วนว่า อย่าไปมองงั้นให้มองให้เห็นไปในสิ่งที่มันปรากฏ
เหรอ
แล้วค่อยไปดูไม่ได้เล่นสองหน้าเล่นหน้าเดียวแหละ คุณภูมิธรรมว่า
ใช่ไหม
มีหน้าเดียว
มีหน้าเดียวใช่ไหม ลองไปฟังมุมมองของระดับแบบผู้จัดการรัฐบาลคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับว่าเพื่อไทยเล่นสองหน้าหรือไม่
อย่าไปคิดเยอะครับ เอาตามความเป็นจริงที่เห็น ก็เดี๋ยวคงต้องไปถามดูว่า คือมันอันหนึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคนนะ แล้วก็เดี๋ยวก็คงต้องถามดูว่าแต่ละคนมาคิดกันยังไง ข้อมูลเป็นแบบไหนเปลี่ยนแปลงไปยังไง เดี๋ยวรอให้ได้คุยกันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยว่ากันว่าเป็นยังไง ไม่กระทบมันเป็นเรื่องสภาฮะผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสภาเป็นเรื่องกฎหมายของพรรคการเมือง ไม่เกี่ยวกับไม่ใช่ร่างกฎหมายของครม.
ผมทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความตั้งแต่แรกอะครับผมทำไมถึงมา
เดี๋ยวรอให้เหตุการณ์คลี่คลายก่อน
นี่นั่นคือท่าทีพรรค เพื่อไทยคราวนี้ตัวพรรคประชาชน
ผู้นำฝ่ายค้าน ณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิ
ณัฐพลก็สับสนนะ
ครับ
มันมีร่างของเพื่อไทยเสนอเข้ามานะพี่น้อง แต่สับสนว่าทำไมมันไม่แสดงตนนะ
เขาบอกเพื่อไทยเขาบอกแล้วว่าต้องเดินอ้อมถ้าเดินตรงเนี่ยญัตตินี้โดนคว่ำจากสวแน่นอน
นี่
อธิบายไหมผมถามหน่อย เพื่อไทยอธิบายแบบนี้ฟังขึ้นไหม
ฟังขึ้นไหม
คือถ้า ไม่ทำให้สภาล่ม ญัตติเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยและวันหนึ่งถึงสวซึ่งเราเห็นท่าทีสวแล้วว่า คว่ำแน่คว่ำแน่เนี่ย
นี่คุณเนี่ย
เราอ้อมก่อนไหมให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยก่อน
ผมไม่เชื่อ ไหนคุณแสดงตนออกมาก่อนซิว่าคุณหนุนกันเต็มร้อยทั้งพรรค ก่อนที่คุณจะเดินอ้อมคุณลงมาคุณมาจัดการให้เต็มร้อยสิ
เพราะถ้า คุณเชื่อว่าสวเนี่ยคว่ำแน่นอนเนี่ย ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ต้องทำประชามตินะ ทำประชามติแค่2 ครั้งเนี่ยไม่ต้อง3 ครั้งเข้าสภาได้เลยเนี่ยถ้าสวมีเจตจำนงที่จะคว่ำรัฐธรรมนูญนั้นยังไงเขาก็คว่ำ
ความก็ให้มันรู้ไปว่าสวเขาไม่เอาแต่กรณีนี้คุณเท้งตั้งข้อสังเกตมันแสดงให้เห็นถึงความตกลงกันไม่ได้หรือมันมีเรื่องรอยร้าวระหว่างพรรคร่วมกันใช่ไหมเนี่ย
ผมว่าอันนี้ดีกว่า ผมว่าอันนี้ดีกว่าคือถ้าเดินหน้าไปอ่ะไม่ใช่กลัวเรื่องไอ้ร่างคว่ำถูกคว่ำอย่างเดียวจากสวนะ แต่มันจะเปิดบาดแผลรอยร้าว
ถูกต้อง
ซึ่งบาดแผลมันเกิดก่อนซักฟอก
ถูก
มันไม่ดี
มันไม่ดี
มันไม่ดีเชื่อว่าตอนนี้สิ่งที่เขาโฟกัสที่สุดของรัฐบาลเนี่ย ไม่อยากให้เพิ่มรอยร้าวเยอะให้ผ่านศึกซักฟอกไปก่อน
ถูกพี่วีถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยตอนนี้มีอยู่เสียงอยู่เท่าไหร่
พรรคเพื่อไทย142
142ถ้าเพื่อไทยทั้งพรรค142ยืนตุ้ม หนุนแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็อยู่ในสภาสำแดงตนเรียบร้อย มันแรงกดทับมันจะไปกดอยู่ที่70ของพรรค ภูมิใจไทยทันที
69ใช่ไหมเพราะตอนนี้
69 ทันที
ประชาชน143เพื่อไทย142ก็280กว่าเลยใช่ไหม่
ใช
285เลยใช่ไหม
ใช่
285ปั๊บมีสวที่ไม่ใช่น้ำเงินอีก30แล้วก็มีพรรคอื่นอีกและพรรคร่วมรัฐบาลถ้าบอกว่าเคลื่อนก็เคลื่อน เกินครึ่งอยู่แล้ว
เกินครึ่งอยู่แล้วแต่ต้องอาศัยเสียงสว
ครับ
67 เสียงตอนนี้มีแคมเปญเกิดขึ้นเรียบร้อย
ใครเป็นคนทำพี่โอ
เพื่อบ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกในเรื่องหนึ่งแก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะตกลงกับประชาชนจะได้อะไร ใครทำล่ะคนที่ได้ประโยชน์นอกมีแต่นักการเมือง คนที่ทำอยู่สายน้ำเงิน
ก็เดือดสีก็ดึงบอกแล้วไงเขาบอกสีไม่ได้ออกสีแดงสีส้มเลยเขาทำสีน้ำเงิน คือเขาทำให้เห็นเลยว่าฉันนี่แหละ ถึงแม้ปกติแล้วก็ทำโปสเตอร์เนี่ยก็ต้องมีชื่อองค์กรเนี่ยแหละหน่วยงานอะไรพวกนี้
อันนี้ไม่ทำ
ไม่ทำ ใช้สีเป็นเชิงสัญลักษณ์
ล่อนกันเต็มที่เลยครับตอนนี้
เอาไวเล่าเลยเน้นไวเล่าใช่ไหม
เน้นไวเล่าเพื่อบ่งบอกสัญญาณอยู่เรื่องหนึ่งว่า
โอ้โหนี่
แก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้แน่นอน
ครับ
ตอนนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะมันถูกศาลวินิจฉัยไว้ตั้งแต่ ครั้งที่ 4 2564นะ
คือมันอยู่ที่การตีความถ้าเป็นของภูมิใจไทยและก็สวส่วนใหญ่พี่จะบอกว่าต้องทำประชามติ3ครั้ง
ผู้สถาปนารัฐธรรมนูญก่อนไปถามก็ก่อนว่าตกลงคุณเห็นด้วยที่จะให้แก้ไขไหม นี่หนึ่ง
นี่ถามก่อนแก้ไม่แก้ ถ้า
จากนั้นเมื่อ
อันที่สองถ้าผ่านก็
เขาให้แก้
สมมติให้แก้
เสร็จมายกร่างกันเสร็จก็ส่งร่างทั้งฉบับเนี่ยที่เสนอแก้เนี่ย ให้สภาเห็นชอบและไปถามประชาชน
ไอ้นี่เช่นว่าเรื่องตั้งสสรอะไรพวกนี้ว่าไป อ้าวถ้าสองผ่านครั้งที่สาม
ถ้าครั้งที่3ตั้งสภาร่างเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสนอต่อสภาเสร็จมาทำประชามติให้ประชาชนเห็นด้วย
พอได้ร่างปั๊บต้องให้ประชาชนประชามติประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าเห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เห็นไหมล่ะยากไหม
ถึงจะประกาศใช้
รัฐธรรมนูญไม่ว่าใครจะทำง่ายๆนะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเสียงที่สภามันสุ่มเสี่ยงอยู่เพราะเสียงตรงเนี้ย ตอนนี้
692
692 692ต้องอาศัยเสียงสวอย่างน้อย67นะ
67ดิ
1 ใน 3ถูกไหม
67
จึงจะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้
ใช่
รอบที่แล้วเมื่อวันศุกร์เสียงเท่าไหร่สว
ก็30 เนี่ย
3
ก็
<laughs> จะไปหาที่ไหนมาอีกตั้ง50กว่าละตั้ง40กว่าละ
คือ67นี่ยากมากนะ
ทางตันทางตัน
คือยากมากนะคือถ้าแก้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยต่อให้ทำประชามติอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าไม่ได้เสียงจากสว67เสียงเนี่ย มันยากมากเพราะไม่แปลกที่เขาเรียกสิ้นสุดทางเลื่อนสิ้นสุดทางแก้เนี่ย
สิ้นสุดทางแก้แน่นอนครับ
ผมว่าที่พี่โอพูดถูกต้องแล้วนะครับคือ
จบ
รัฐบาลนี้ แก้ไขรัฐธรรมนูญหรือยกร่างรัฐธรรมนูญไม่สำเร็จหรอกครับต้องรอรัฐบาลหน้าแล้วแหละ
รอรัฐบาลหน้าครับ
เวลาก็ไม่เอื้อเวลาก็ไม่เอื้อ
ใช่
เพราะฉะนั้น การแก้ไขรัฐธรรมนูญกติกาหลักๆของประเทศที่ประชาชนทั่วไปใช้นักการเมืองทั่วไปใช้นั้นต้องบอกว่าถึงตอนนี้ สิ้นสุดทางแก้แล้วครับ